ครับผมทับมาตะกอมออนทัวร์นะครับ แล้วตอนนี้ผม กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะฮะ และตอนนี้ก็ อยู่ในซอยแหลมมะขามนี่นะฮะ ก็ระดับน้ำตอนนี้ก็3 วันแล้วนะฮะก็ ยังลึกอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ ครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่า จะยังไม่ลดนะครับ คงต้องใช้เวลาประมาณสักวัน2 วันนะครับ ครับผมอยู่ในซอยหมู่บ้านแหลมมะขามนะครับ ครับอยู่ในเขตตำบลทับมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ในซอยแหลมมะขามนี่นะฮะก็จะวิ่งได้เฉพาะรถใหญ่นะฮะ หรือไม่ก็ที่เป็นรถที่ว่ายกสูงนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้รถเล็กวิ่งนะฮะ ครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะข้างหลังนี้นะฮะ ก็จะเป็นรถที่ว่ายกสูงนะครับ รถเตี้ยๆก็วิ่งไม่ได้นะฮะ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะจะเป็นรถใหญ่นะฮะ ครับวันนี้ผมมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ครับก็ อยู่ในซอยหมู่บ้านแหลมมะขามนะครับ ก็สถานการณ์ก็ น้ำก็จะยังเยอะอยู่นะฮะ ก็คงจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับถึงจะลดนะฮะ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะก็เป็นหมู่บ้าน ตรงนี้นะฮะก็ ค่อนข้างจะลึกทีเดียวนะฮะ ครับตรงนี้ก็ น้ำช่วงนี้ก็ประมาณเข่านะฮะ ก็ลึกพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมนะฮะไม่เหลือนะฮะ ข้างในลึกไหม เหรอแค่เอว
ครับผม
ครับแถบนี้ก็ จะไหลเข้าในป่ามันตรงนี้นะฮะ ก็ที่เห็นตรงนี้นะฮะก็เป็นที่รับน้ำไปโดยปริยายนะฮะ ครับก็โอเคนะครับ